กราบสวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ สูตรเด็ดสามตัวโค้งสุดท้ายมาแล้วจ้า เริ่มตั้งแต่ 1 มิถุนายนนะครับผม ก็ได้ 701 ก็เข้าเลข 1 นะครับ 16 มิถุนา 034 ก็เข้าเลข 0 นะครับ แล้วก็มางวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว เข้าเลข 4 เข้าเลข 7 นะครับ มาสองตัวนะ งวดที่แล้วมาสองตัวนะ 4 กับ 7 แล้วงวดนี้ได้ 923 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ ตัวไหนจะมาครับ รอผลนะครับ รอผลนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ